สวัสดีครับ ไม่กินข้าว
โอเค
My lunch.
โอเค ค่ะ มาดูแฟนพี่กวินกินข้าวนะคะ นี่ค่ะ เต้าหู้นะคะ เต้าหู้เมื่อกี้ค่ะ ใครที่กำลังยังไม่กินข้าวนะคะ เวลาหุงกับข้าวเสร็จแล้วมาทานด้วยกันค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ กับคนจีนค่ะ มีแค่ผักก็กินได้แล้วค่ะ ผักเต้าหู้ อันนี้คือสลัดเย็นค่ะ ดิฉันนะต้องเห็นต้องเจ
This chicken nice. My favorite. Sweet sour.
มะขามนะคะ พี่กิ๊กยังไม่หิวนะคะ ขอกินมะขามอยู่ข้างหลังค่ะ อะไรเลย ซุปอันนี้
ไป
อ๋อ อันนั้นคือเขาบอกว่า น้ำซุปเนื้อไก่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยว่าน้ำอะไรนะคะ คือว่าน้ำที่เขาต้มเนื้อไก่เมื่อกี้ค่ะ อร่อยไหม
อร่อยมากๆ Fresh vegetable.
No.
ไม่เดี๋ยวเราใช้เอาไว้อะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ กับแฟนพี่กวินนะคะ สำหรับคนชอบกินผักนะคะ อะไรแกก็กินได้ค่ะ บางทีแกกินพาสต้าทั้งวันเลยค่ะ และบางทีแกก็กินมักกะโรนีทุกวันเลยค่ะ แกเป็นคนกินง่ายเนาะ แกทำเองค่ะ แกชอบอะไร แกก็ทำกินเอง ถ้าพี่กวินอยากกินอะไร พี่กวินก็ทำของพี่กวินกินนะคะ มันจะง่ายหน่อยค่ะ เพราะว่าอาหารบางอย่างที่พี่กวินทำเผ็ดนะคะ อาหารไทยๆนะบางทีเนาะ แกก็กินไม่ได้ค่ะ พี่กวินก็บอกให้แกอยากกินอะไรก็ทำกินเองค่ะ ง่าย ถ้าพี่กวินผัดผักแกกินได้นะคะ ถ้าพี่กวินแกง พี่กวินแกงแกกินไม่ได้ค่ะ คือว่าแกกินเผ็ดไม่ได้เนาะ บางคนกินเผ็ดไม่ค่อยจะได้ค่ะ ถ้าบางอย่างที่แกทำพี่กวินจะกินก็บางอย่างนะคะ เช่นว่าผักกาด ผัดผักกาดพี่กวินกินได้นะคะ พี่กวินก็บอกแกให้เก็บไว้พี่กวินสักนิดหนึ่งก็พอค่ะ และผักนี้พี่กวินก็กินได้นะคะ แค่เก็บไว้พี่กวินนิดเดียวก็พอนะคะ พี่กวินก็กินง่ายเหมือนกันค่ะ แค่ผักอย่างหนึ่ง พี่กวินก็กินได้นะคะ ถ้าวันไหนอยากจะกินแกงก็ไปซื้อปลาหรือว่าอะไรมาแกงเนาะ ถ้าวันไหนก็ไม่อยากกินก็กินเฉย กินธรรมดาค่ะ ถ้าเป็นหน่อไม้ก็หายากหน่อยค่ะ นานๆครั้งได้กินหน่อไม้สดนะคะ เพราะที่นี่ มันห่างไกลจากทางเหนือ ก็เลยหน่อไม้ไม่เยอะนะคะ เพราะทางมาเลเซียก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ปลูกต้นไผ่ก็ได้ ต้นไผ่ที่มีหน่อไม้นะคะ อาจจะไม่มีนะคะ พี่กวินไม่เคยเห็นเขาปลูกต้นไผ่ ที่ชนิดเก็บหน่อไม้นะคะ ก็เลย เขาอาจจะไปเก็บในป่าก็ได้ เช่นเวลา มีฤดูที่ว่า หน่อไม้ งอกนะคะก็จะเข้าป่าไปเก็บเอามาขายนะคะ แต่ถ้าคนไทยทางเหนือก็จะได้กินทุกวันนะคะ เพราะเขาอยู่ที่ทางเหนือเขาจะมีกอไผ่เนาะ อย่างเช่นถ้า พี่กินอยู่มาในเมืองนะคะ คือว่ามันไม่ค่อยมีค่ะ นานๆครั้งนะคะ เวลา เขาเหลือจากขายที่ข้างนอกแล้วเขาอาจจะมาขายที่บ้านพี่ปิ้นนะคะ หน่อไม้สดอร่อยนะคะ ชอบมากเลย อันนี้พี่ปิ้นกินได้ค่ะบอกแฟนว่าเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่ปิ้นนิดหน่อยนะคะ อย่างเช่นเต้าฟู่เต้าฟู่บางคนก็ชอบกินนะแต่ว่าพี่ปิ้นไม่ค่อยชอบกินนะคะ แต่แฟนชอบกินค่ะ เต้าฟู่กินได้แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าเอาไปทอดทอดกรอบคือว่าเต้าฟู่เอาไปทอดกรอบนะคะ มันจะอร่อยกว่า เอาไปทำน้ำจิ้มอย่างนั้นพี่ปิ้นกินนะคะ ถ้าขาวๆแบบนี้ก็กินได้ค่ะ แต่ไม่ค่อยจะติดใจเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าแฟนพี่ปิ้นก็ชอบมากค่ะ มานั่งดู แฟนกินข้าวนะคะ พี่ปิ้นยังไม่หิวอ่ะ ถ้าไม่หิวกินไม่อร่อยค่ะ เวลาเราอยากกินข้าวมันต้องหิวก่อนนะคะ บางทีก็อยากกินตรงเวลาละค่ะ แต่ว่ามันไม่หิวเนาะ ไม่หิวจัดๆกินไม่ได้ค่ะ มันต้องหิวหิวถึงจะกินได้ค่ะ อืม ทำโปะยะ อยากจะ
อ๋อ
อืมค่ะโอเค บอกให้เขากินเยอะหน่อยค่ะ เก็บไว้พี่กินนิดหน่อยก็พอค่ะ เดี๋ยวพี่กินก็จะทำไข่เจียวเนาะทำไข่เจียวสักลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งนะคะ ถ้ามาเลยคนใต้มาเลยอยากน้อยนึงค่ะน้อยนึง <laughs> คนใต้เรียกว่าน้อยนึงนะคะ ถ้าเป็นกลางลูกหนึ่งนะคะไข่ใบหนึ่งใช่ไหมคะ ใบหนึ่งนะคะไข่ใบหนึ่งใช่ไหมคะ โอ้ยเรียกยากเนาะ ถ้าเป็นคนใต้มาเลเซียอยาก ไข่น้อยนึง คือไข่นะคะไข่ น้อยนึง โอ้เกลี้ยงเลย หมดแล้ว หมดแล้วก็คือหมดแล้วนะคะ เกลี้ยงแล้ว
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ถ้าเป็นแกก็บอกเผ็ดไม่อร่อยอะ <laughs> คนที่ไม่กินเผ็ดก็ต้องบอก เผ็ดไม่อร่อย ไม่เผ็ดอร่อยนะคะถ้าคนที่กินเผ็ดก็ต้องบอกว่าไม่เผ็ดไม่อร่อยค่ะ ต้องบอกแฟนพี่กวินก็บอกว่าเผ็ดไม่อร่อยค่ะเพราะว่าแกเวลาแกโดนเผ็ดนะคะ แกจะเหงื่อแตก เหงื่อแตกทั้งหน้าทั้งตาเลยค่ะเวลาแกโดนเผ็ดนะคะ แกก็เลยต้องบอกว่าเผ็ดไม่อร่อย ไม่เผ็ดอร่อยค่ะ เพราะว่าคนจีน ส่วนมากนะคะเขาไม่ค่อยกินเผ็ดกันนะคะ เป็นแห่งหน้าบางคนก็กินเผ็ดบางคนก็ไม่กินเผ็ดนะ จีนนี่อาจจะไม่ค่อยกินเผ็ดก็ได้ตั้งแต่เกิดเนาะเขาก็เลยเวลาโดนเผ็ดก็ไปสักหน่อยนะคะเขาจะทุรนทุรายค่ะ แต่บางคนจีนเขาก็กินเผ็ดเหมือนกันค่ะ ถ้าตั้งแต่เกิดเขากินเผ็ดเขาก็กินนะคะ อิ่มไหมโอ้โวยกินหมดแล้ว กินเกลี้ยงเลยเห็นไหมคะ
อืม
โอ้หมดเลยเต้า
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ See you. Good night.